การออกแบบนวัตกรรม ออกแบบนวัตกรรม โดยใช้รูปแบบการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม SBM and CPDS Model ยึดแนวคิดและหลักการการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน และเทคนิคกระบวนการวงจรคุณภาพเดมมิง PDCA โดยขับเคลื่อนการดำเนินงานด้วยกระบวนการการมีส่วนร่วมดังนี้ C. Collaborate ร่วมคิด P. Planning ร่วมวางแผน D. Doing ร่วมปฏิบัติ E. Evaluate ร่วมประเมินผล S. Share ร่วมใช้ประโยชน์